การฟังธรรมะป่าฟังเพื่อชำระจิตใจของตัว ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของท่าน หน้าที่ของท่าน จะพูดอะไรให้ฟังก็เป็นเรื่องของท่าน เราจะต้องสังรวมระวังใจของตัว ให้สงบวิเวก การฟังธรรมจะเกิดผลเกิดประโยชน์ ในการสดับรับฟังนั้น <coughs> อาศัยท่านผู้ฟังตั้งใจ ให้ถูกต้อง คือเวลาฟังก็ไม่ต้องส่งจิตใจออกไปข้างนอก ต้องรวมระวัง รักษาอยู่ภายใน คนที่เคยบริกรรมอะไรก็บริกรรมอยู่นั้น คนที่ พิจารณาอะไรก็ตั้งหน้าพิจารณาอยู่นั้น ให้ถือว่าระยะเวลา ที่ฟังธรรมนั้นเป็นโอกาสเวลาภาวนาในตัว ถ้าหากเราส่งจิตส่งใจออกไปข้างนอก จิตก็ไม่มีวันเวลาที่จะสงบระงับ เมื่อจิตไม่สงบความสุขความสบายมันก็ไม่เกิดขึ้น โดยมากเรารักษาจิตของเราไม่เป็น มันจึงไม่เย็นไม่สงบให้ ไม่มีความสุขความสบายให้ ทั้งทั้งที่กายไม่มีโรคภัยอะไรรบกวน <coughs> และการงานด้านนอก ระยะที่เรานั่งฟังธรรมอยู่ เราก็ไม่ได้นำการงานอะไรมาทำ พอที่จะไปคิด ไปปรุงอย่างนั้นอย่างนี้ รักษาจิตระงับใจเอาไว้ แล้วตั้งใจ กำหนด ให้มันสงบให้มันอยู่ เพราะจิตมันเคย พุ่งปรุงยุ่งเกี่ยวมา <coughs> ไม่มีเวลาสงบระงับ คนเรา สำคัญอยู่ที่จิต จิตเป็นตัวการสำคัญ ถ้าจิตไม่ดีจิต มีกิเลสตัณหา จิตเกิดโลภะโทสะโมหะมากๆมันไม่มีความสุขความสบายให้ เราจะอยู่ในอิริยาบถใดก็ตาม ถึงที่อยู่ที่อาศัย จะใหญ่โตสวยงาม จิตใจก็ไม่สุขไม่สบายให้ พอมันคิดไปอย่างนั้นคิดไปอย่างนี้ เรื่องของจิต ที่มีตัณหาความอยาก มันไม่มีเมืองพอ <coughs> ได้เท่าไรก็ยิ่ง โหมลุกใหญ่เหมือนไฟใส่เชื้อ มันไม่มีวันสงบระงับให้ ฉะนั้นมันจึงไม่มีความสุขความสบายภายในใจ ถ้าเรารักษา ใจของเรา ตัดอารมณ์สัญญา อดีตอนาคตให้หมดไป ปัจจุบัน ก็ให้ตั้งมั่นอยู่ใน หลักของอรรถของธรรม พินิจพิจารณา หาทางละทางถอน ความคล้องติด ยึดถือต่างๆให้หมดออกไปตกออกไปจนใจที่ไม่เคยได้สัมผัสไม่เคยเห็น ไม่เคยรู้ รสของธรรมมาก่อน เกิด ขึ้นเป็นขึ้นสงบ ดิ่งลงสู่ เอกัคคตารมณ์ คือจิตรวมลงเป็นหนึ่ง เมื่อมัน รวมลงไปได้ที่ของมัน เรื่องธาตุขันธ์ มันไม่มายุ่งเกี่ยว ไม่ว่า เรื่องโลกภายนอกเรื่องธาตุขันธ์ของเราเอง เช่น เวทนาสัญญา รูปที่มีอยู่มันไม่มายุ่งเกี่ยวอะไร จิตอยู่เฉพาะเรื่องของมัน เกิดอัศจรรย์ ความ เบาความสบายซึ่งไม่เคยพบเห็นเป็นมาก่อน เราจะอยู่ขนาดไหน ถ้าหากใจไม่ถอนจากความสงบ ความเจ็บปวดเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวต่างๆมันไม่มีขึ้นไม่เกิดขึ้น เพราะจิตมันไม่มายุ่ง กับสัญญาอารมณ์ข้างนอก มันไม่เกี่ยวกับธาตุขันธ์ส่วนนี้ นี่คือมันสงบรวมลงไปเป็นเอกัคคตา มีความสุขความสบายอัศจรรย์ ผิดแปลกแตกต่าง มาก จนเชื่อมั่น การทำแบบนี้ ได้รับผล สุขสบายขนาดนี้ คนที่ท่านเห็นท่านเป็นในอรรถในธรรม ท่านจึงไม่อัศจรรย์เรื่องของโลก เขาจะร่ำรวยสวยงามอะไรก็ตามเรื่องของเขา คนเหล่านั้น ถ้าไม่ฝึกอบรมใจแล้วจะมีความสุขอัศจรรย์อย่าง เราที่เคยเห็นเคยเป็นเคยฝึกนี้ ไม่มีในโลก นอกจากจะภาวนาละกิเลสเท่านั้นจึงจะเห็นจะเป็นอย่างนี้ ความเข้าใจความเป็นไปของใจความ เห็นแจ้งของใจซึ่งได้ไปสัมผัส ในอรรถธรรมนั้น มันจะจำไม่ลืม มันจะเชื่อมั่นอยากจะทำบำเพ็ญ พอเห็น ความสุขความสบาย ของนิรามิต มันผิดแปลกแตกต่างกับความสุข ทางอามิต เพราะความสุขทางอามิต ทุกคนก็เคยผ่านมา สุขทางสมมุติ สุขทางวิมุตตินั้น ต่างท่านต่างคนไม่เคยประสบพบเห็นมาพอฝึกปฏิบัติประสบพบเห็นแล้ว มันจึงประทับใจ ว่าความสุขอันนี้เป็นความสุขที่ละเอียดอ่อนเป็นความสุขที่ วิเศษประเสริฐ ถ้าหากใครเห็นเป็นขึ้นในจิตในใจแล้ว มันจะสุขจะสบาย คนที่ไม่เห็นไม่เป็นคาดไม่ถึงว่ามัน จะเป็นอย่างไร เพราะไม่เคยเห็นเคยเป็นในใจของตัว นี่เบื้องต้น ที่นักปฏิบัติ จะมีศรัทธาเชื่อเลื่อมใส ในการปฏิบัติกายใจของตัว ถ้าไม่เห็นไม่เป็นไม่รู้เพียงเราดูหนังสือหรือได้ยินคนอื่นเขาเล่า เรื่องเหล่านั้น มันไม่ประทับใจ เชื่อก็เชื่อไปอย่างงมงาย พอทำไปนิดๆหน่อยๆความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวเกิดขึ้น ก็สงสัยลังเลใจ ว่าเราอาภัพอาวาสนาทำมาไม่เกิดผลเกิดประโยชน์อะไรให้ ความเชื่อความเลื่อมใสก็ค่อยตกไปคลายไป เลยไปถือเรื่องวัตถุ ต่างๆ ที่เราเคย ดูเคยเห็น ว่าเป็นของดี เพราะจิตไม่มีอรรถธรรม เป็นที่อยู่ที่พัก ถ้าหากมันเห็นมันเป็นในจิตในใจแล้วถึงสิ่งนั้นจะไม่เกิดเห็นเป็นขึ้นอีก มันก็มีทาง เชื่อ ในจิตในใจ แล้วก็โดยส่วนใหญ่ผู้ที่เห็นเป็นอย่างนั้น ก็มักเกิดปัญญาเนี่ยสอนใจของตัว ว่าการเห็นการเป็นของเรา เวลามันเห็นมันเป็นนั้นใครเล่าเขาเอามาให้เราทำอย่างไร จึงเกิดเห็นเป็นรู้อย่างนั้น เวลามันหายไป ใครขโมยของเราไปมันก็จะคิด พิจารณา แล้วตั้งหน้าตั้งตากำหนดรักษา จะทำบำเพ็ญตามแบบอย่างที่เคยทำมา เมื่อถึง ระยะเวลาถึง คราวมันจะเป็นมันก็เป็นลงไปอีกรวมลงไปอีก พอมันรวมลงไปได้ถอนขึ้นมาพิจารณาอะไรที่เคยสงสัย ขัดข้องในจิตในใจมันก็จะเกิดปัญญา ตัดขาด อารมณ์สัญญา ที่เคยเป็นปัญหาของใจต่างๆนี่คือปัญญา อาศัยสมาธิเป็นพื้นฐานคือการ สงบสงัดของใจ โดยมากปัญญา มันมีกันทุกคน แต่มันเป็นปัญญา ทางโลก เป็นปัญญาทางสัญญาเสียคือจำมาสุตตมยปัญญา การฟังมาจำมา จินตามยปัญญาการ คิด พิจารณา ค่อยละเอียดเข้าไปหน่อย ถ้าภาวนามยปัญญาปัญญาเกิด จาก การภาวนาการอบรมจิตใจของตน มันจึงทันกับเรื่องกิเลสตัณหา ความคิดความปรุงต่างๆนานาของจิต ถ้าเราจะไปจำ เอามาแก้ไขกิเลสตัณหาได้ หรือคิด เอา ว่าปัญหามันเกิดขึ้นมาอย่างนั้น จะแก้ไข โดยวิธีนั้น กว่าจะคิดได้มันไม่ทัน เหตุการณ์ของมัน แต่ภาวนามยปัญญาที่ท่านว่า เป็นปัญญาขั้นสูงนั้น เพราะอะไรเกิดขึ้นมา ปัญญาที่จะสังหาร ตัดฟัน บั่นทอนปัญหานั้นมันจะเกิดขึ้นมาเองโดยเราไม่ได้ เรียนมาจากที่ไหน ไม่ได้คิดอะไร มันเกิดขึ้นกับใจ เพราะผู้หลงผู้คิด ผู้ติดผู้คล้องก็เรื่องของใจ ปัญญาที่เราฝึกรักษา ปฏิบัติภาวนามันก็เกิดขึ้นกับใจ มันจึงทัน เรื่องของมัน มันเกิดขึ้นมา ด้วยอุบายใดปัญญามันก็จะเกิดขึ้นมา สังหารกันฟาดฟันกัน บั่นทอนกันให้ปัญหานั้นตกออกไป นี่คือเรื่องภาวนามยปัญญา ทุกคนมีโอกาสมีเวลาที่จะฝึกจะปฏิบัติ อย่าไปคิดว่าอาภัพอับวาสนา ธรรม มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไร พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปก็ สองพันสี่ร้อย ห้าร้อย กว่าปีมาแล้ว <coughs> ปู่ย่าตาทวดของพวกเรา ก็เคยสดับรับฟังมา ตลอดปัจจุบันทันตาก็ยังมี ผู้ประพฤติปฏิบัติอยู่ ธรรมท่านว่า เป็นเครื่องชำระกิเลส ทำจิตทำใจของผู้ประพฤติปฏิบัติ ให้ผ่องใส ให้สงบเย็นใจ เราได้ยินแต่ชื่อ ข่าว ข่าวของ เรื่องราวต่างๆ ท่านเป็นโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์ พวกเราท่านไม่สนใจเท่าที่ควร ในเรื่องการประพฤติปฏิบัติตัวของตัว ถึงธรรมจะมีอยู่ แต่ไม่นำมาพินิจพิจารณาฝึกรักษากายใจ ก็เหมือนกันกับคนไข้ ยามีอยู่แต่ไม่ หามารับทาน โรคภัยเบียดเบียน ขนาดไหน ก็ไม่ได้สนใจในยา ถ้าเป็นเช่นนั้นคนไข้ก็ไม่มีวันเวลา จะหายจากโรคภัยไข้เจ็บไปได้ ผลที่สุดก็จะต้องตาย เพราะโรคภัยนั้นนั้น ถ้าเขาสนใจในยาที่อย่าง เกิดโรคภัยอะไรขึ้นมา ก็เอายามา รับทาน เพื่อแก้ไข โรคภัยไข้เจ็บให้ตกไป คนนั้น ก็มีวันเวลาที่จะ หายจากโรคภัย เมื่อโรคภัยไม่มีในกาย เราจะประกอบกิจการงานอะไรจะไปที่ไหนทำอะไร มันสะดวก จะเป็นคนหนุ่มคนแก่ เป็นฆราวาสบรรพชิตเหมือนกัน ถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นในกายแล้ว ถึงจะเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ มันก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะ โรคภัยเบียดเบียนกำลังทางกายไม่มี จะเดินเหินไปมา ที่ไหนก็ลำบาก ยิ่งไข้หนักเข้าไป ยกแขนยกขาก็ไม่ขึ้น มันหนักไปหมด ต้องอาศัยคนอื่น ช่วยเหลือให้ มันลำบาก ขนาดนั้น เพราะโรคภัย เบียดเบียนกาย โรคทางใจได้แก่โรคอารมณ์สัญญากิเลสตัณหาก็ทำนองเดียวกัน มันร้าย ถ้าหากมันเบียดเบียน หนักเข้าเราจะอยู่สถานที่ใดไม่มีความสุขความสบายให้เพราะจิตใจมันปรุง จิตใจมันเดือดร้อน ฉะนั้นท่านจึงให้รักษา ด้วยยาคือธรรมะ รักษาใจของตัวเองกายพยายามวุ่นวาย วิ่งเต้น หาเครื่องนุ่งเครื่องห่มเครื่องอยู่เครื่องอาศัย อาหารการบริโภคมาให้ แต่ใจนั้น มองข้าม โดยส่วนใหญ่ไม่มีอาหารอะไร มาให้ใจ รับทาน ใจจึง ไม่มีความสุขความสบาย พระพุทธเจ้า ท่านสอนให้พวกเราบำรุงเรื่องของใจ เหมือนกันกับเรื่องของกาย เพราะถ้าใจไม่สบาย ถึงเข้าของเงินทอง บ้านช่อง จะมีมากมายกายกองขนาดไหน มันก็ไม่เป็นสุขให้ถ้าใจสบายเสียอย่าง พระพุทธเจ้าหรืออริยเจ้าแต่เก่าก่อนเคยเป็นกษัตริย์เป็นเศรษฐี คหบดีมีมากที่ออกบวชในศาสนาตามเสด็จพระพุทธเจ้า พวกเหล่านั้นตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติรักษา หายามาชำระใจ แก้โรคภัยคือกิเลสตัณหาตกหล่นออกไปหมดออกไป จนใจบริสุทธิ์ใจสะอาดใจผ่องใสใจเยือกเย็น ไม่มีเวรมีภัยรบกวน ท่านอยู่ตามถ้ำตามเขาท่านอยู่ตามร่มไม้ ไม่มีกติวิหาร ไม่มีบ้านช่องอาศัย แต่ท่านก็สะดวกสบาย ภายในใจของท่าน สะดวกมากสบายมาก ไม่มี อะไรไปรบกวน ทางจิตใจ จนบางท่านบางองค์ ไปอยู่ในสถาน ที่ต่างๆตามร่มไม้ ทรายเขา มี พระเจ้าพระสงฆ์มาฟ้องร้องท่านว่า ท่านเคยเปล่งอุทานของท่านสุขน้อสุขน้อย คือมันสุขในใจของท่าน แล้วแต่ก่อนท่านเคยเป็นกษัตริย์มาก่อน พระ ปุถุชนธรรมดาไปเห็นเขาก็ว่าท่านระลึกนึกถึง อารมณ์เก่าคืออดีตเคยเป็นกษัตริย์เคยมีความสุขความสบาย ในปราสาทราชวัง ทุกสิ่งทุกอย่าง สมบูรณ์พูนสุขทั้งโลก ท่านคงคิดนึก ไปใน อดีตท่านจึงพูดอย่างนั้น มาฟ้องพระพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ตรัสเรียกตัว ท่านองค์นั้นมาถาม ท่านไม่ได้ มีอารมณ์สัญญาส่วนนั้น ท่านว่าแต่เก่าแต่ก่อนเคยเป็นกษัตริย์ คิดปรุงยุ่งเกี่ยวกับเหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆทั้งๆที่ยศ ศักย์ใหญ่โตเป็นกษัตริย์ขนาดนั้นมันไม่มีวันสุขวันสบายให้ แต่พอมาบวช ประพฤติปฏิบัติ ละ กิเลสตัณหา ทิฏฐิมานะในใจตกออกไปทุกสิ่งทุกอย่าง มันสุขมันสบายมาก จึงได้เปล่ง ว่าสุขหนอสุขหนอคือสุขในใจซึ่งไม่เคยเห็นเคยเป็นมาก่อน เคย เสวยเคยบรรทม ในสถาน ที่โอ่อ่างามตา แต่มาอยู่ป่านอนตามดินกินตามหญ้า จิตใจหมดกิเลสตัณหาเท่านั้น มันสุข มันประเสริฐ จึงได้เปล่งว่าสุขหนอสุขหนอ นี่พวกเราท่าน ยังไม่เคยประสบพบเห็นในตัวของเรา ได้ยินแต่ข่าวคนอื่นเรื่องอื่น ที่เขาเล่า ท่านเล่าตามตำรับตำรา ว่าความสุข ความสงบของจิตของใจเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็ไม่ค่อยเชื่อ หรือเชื่อมันก็ไม่ถึงใจ เหมือนกันกับได้ข่าวว่ามีเสือ มันดุร้ายเหลือเกิน กัดคนตายอย่างนั้นอย่างนี้ได้ยินแต่ข่าว แต่ไม่เจอตัวของมัน มันก็คิดเพียงแค่นั้นแหละ ถ้าตัวของเราไปประสบเองเข้ามันเป็นอย่างไร มันก็จะต้องประทับใจว่ามันไล่จะกัดอย่างนั้นตะคุบอย่างนี้ มัน เห็นมันเข้าใจในตัวของตัวประทับใจ ว่าน่ากลัวอย่างนั้นอย่างนี้ กิเลสตัณหา ก็เหมือนเสือใหญ่เหมือนกัน มันเคยกัดเคยกินของ จิตใจของเรา มาขนาดไหน เราไม่เคยเข็ดเคยหลาบ ทุกข์จนร้องไห้ น้ำตาไหล มันก็เคยทุกข์เคยประสบมา แต่มันก็ไม่กลัว เรื่องกิเลสตัณหาส่วนนั้น เพราะใจของเรายังไม่เคยเห็นอรรถธรรม แต่ว่าคนทั่วโลกมันเป็นเหมือนกันกับเรา เขายังอยู่ได้ เราเลยไปถือเอา คนที่ ชั่ว ที่เสีย ที่ไม่มีอรรถมีธรรม เป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงเป็นครูเป็นอาจารย์ ไม่ได้คิดอ่านที่จะแก้ไข จิตใจของตัวที่ชั่วที่เสียให้ตกออกไป ถ้าหากเราคิดอ่านเข้าใจเคยสงบระงับ ประพฤติปฏิบัติ เคยดับสัญญาอารมณ์ ถึงความ สงบจริงเย็นจริง สุขจริง ใสจริงในจิตในใจแล้ว พอกิเลสตัณหา มันเกิดขึ้นมันจะกลัวเหมือนกันกับเราพบเสือ ว่าสิ่งเหล่านี้ มันทำให้เราลำบากยากเย็น สไหนจะหนีให้มันพ้น เสือไปได้หรือสไหนเราจะฆ่าเสือตัวนี้ให้ตาย จะต้องหาอุบายพิธี ขับไล่ หรือหลีกไปหรือฆ่าเสือให้ได้ นี่อุบายของท่านภาวนา ที่ประสบพบธรรมก็ทำนองนั้น ท่านเห็นอารมณ์สัญญาที่เป็นกิเลสตัณหา ทางโลก เป็นเสือเป็นมารสำคัญ เพราะสิ่งเหล่านั้น รบกวนจิตใจ ไม่ให้เข้าสู่ <coughs> ความสงบเย็นให้ ท่านจะต้อง หลีกจาก อารมณ์สัญญานั้นนั้นพอเกิดขึ้นถ้าดับไม่ได้ก็ พยายาม หลีกเลี่ยงออกไป จากอารมณ์นั้นนั้น อุบายพิธี แต่ละท่าน มันไม่เหมือนกัน แต่ ความสุขความสงบมันเหมือนกัน เราจะ มีอุบายใดวิธีใดที่จะแก้ไขใจของเรานั้น มันไม่ใช่ครูอาจารย์ที่จะสอนให้ มันเกิดขึ้น ในขณะ ที่เราภาวนา มันจึงละขาด หากเพียงจำมา จากตำรับตำราหรือครูอาจารย์สอน ว่าทำอย่างนั้นทำอย่างนั้น เมื่อมันเกิด ขึ้นในจิตในใจของเราจะไปคว้าหาสิ่งเหล่านั้นมันไม่ทัน และแก้ไขไม่ได้เพราะมันไม่เป็นสมบัติของตัว มันเป็นสมบัติของท่าน ที่ประพฤติปฏิบัติมา ฉะนั้น เรื่องธรรมะ ถึงใครจะภาวนาไปในแง่ไหนมุมใดก็ตามก็เพื่อความสงบ เรื่องปัญญาก็เพื่อจะละกิเลส มันเหมือนกันหมดแต่หน้าที่การงานไม่เหมือนกันคนทำไร่ทำนาทำสวน คนเป็นกรรมกรคนที่ทำราชการ ความมุ่งของเขาก็มุ่งเงิน เป็นเครื่องตอบแทน นี่การภาวนาจะทำแบบไหนอย่างไรก็ตาม ก็มุ่งความสงบ มุ่งความละถอนกิเลสเหมือนกันหมดแต่นั้น เราอย่าไปสงสัย เราทำอะไรลงไป ถ้าหากใจของเราสงบเย็นแล้ว สิ่งนั้น ถึงจะมีในตำรับตำราครูอาจารย์ สอนก็ตามหรือไม่มีก็ตามก็ได้ชื่อว่า เป็นอรรถเป็นธรรมสำหรับใจของเรา จะเป็นธรรมขั้นสูงขนาดไหนครูอาจารย์สรรเสริญเยินยอ โลกทั่วไปเขาเลื่อมใสศรัทธา แต่เรามาทำแล้วไม่เกิดสาระประโยชน์อะไรให้ อันนั้นมันก็ไม่ถูกเฉพาะตัวของเรา อะไรที่จะถูก ใน ตัวของเราก็คือการทำของเรานั้นมันสงบ มันเย็นลงไปมันสบายไปละถอนไปแก้ไข อารมณ์สัญญามานะทิฏฐิอวิชชาอุปาทาน ตกออกไปจากตัวได้ ได้ชื่อว่ามันถูก ยานั้นจะเป็นสมุนไพรหรือยาในห้างร้านต่างๆก็ตามถ้ามันถูกโรคถูกภัยแล้ว ก็ได้ชื่อว่ามันดี ถ้ามันไม่ถูกโรคถูกภัยยานั้นจะมีคุณค่าราคาสูงขนาดไหน มาทานมาทาไปแล้วมันไม่หายให้ มันก็ไม่เกิดคุณค่าสาระอะไร นี่การปฏิบัติกายใจก็ทำนองเดียวกันตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติรักษา